สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีพฤษภในช่วงเดือนเมษายน 2565 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนนะคะถึง 21 พฤษภาคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้ว และสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณเป็น Seven of Pentacles The Magician นะคะ The High Priestess Five of Wands นะคะ Page of Wands Nine of Wands ค่ะ Nine of Pentacles Six of Wands ค่ะ Five of Swords นะคะ และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Eight of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเก็บเกี่ยวความสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ ดีๆ ขึ้นมานะคะ ความสำเร็จของคุณค่ะ อาจจะสร้างความอิจฉานะคะ สร้างความแตกร้าวในทีมงานได้นะคะ ระวังภาวะทะเลาะเบาะแว้งกับทีมงาน แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกับตัวเองด้วยค่ะ เดือนนี้อาจจะมีความอึดอัดนิดนึงเนาะ แต่ว่าก็อยากให้คุณมั่นใจค่ะว่าสิ่งที่คุณทำค่ะ เป็นสิ่งที่ดี การที่จะมีคนอิจฉาบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมา Nine of Pentacles แล้วก็ Six of Wands บ่งบอกถึงการประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินค่ะ ตัวคุณเองอะค่ะ อาจจะมีเงินเข้ามาใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้เงินเกินตัว อันนี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะคะ Six of Wands บ่งบอกถึงการประสบความสำเร็จค่ะ การงานของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสได้รับชื่อเสียง มีโอกาสที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แต่สิ่งที่ทำมาค่ะ มันมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจความอดทนพยายามของคุณนะคะ ความสำเร็จเนี้ยมันมาจากการที่เราอดทนพยายามค่ะ ตัวของ Five of Swords ขึ้นมานะคะ ช่วงที่ผ่านมาต้องระมัดระวังค่ะ การที่คุณประสบความสำเร็จค่ะ คุณเองอาจจะเจอกับภาวะที่คุณต้องแบกรับอะไรค่อนข้างเยอะนะคะ ความคิดเห็นระหว่างคุณกับทีมงานเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันได้นะคะ Five of Swords เนี่ยในกรณีที่เป็น เคสของคนที่ทำงานประจำนะคะ บางเคสเนี่ยต้องระวังเรื่องของการที่ มีอีโก้ทำให้ไม่ได้รับความร่วมมือจากทีมงานนะคะ หรือในอีกมุมนึงค่ะ การที่แบบเราทำงานอยู่อะค่ะ แล้วคนทีมงานเราหายไปนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะหลีกลี่หนีหน้าไป หรือว่าคนที่รับปากว่าจะช่วยเหลือเรานะคะ ลูกค้าที่เคยแบบเซ็นสัญญาอะไรไป อาจจะมีการ cancel งานได้นะคะ หรือในอีกมุมนึงค่ะ คือคนที่ร่วมงานกันนะคะ เหมือนลาออก แล้วก็เราอาจจะต้องรับภาระอะไรหนักไว้เนาะคะช่วงนี้เนาะ Seven of Pentacles ขึ้นเป็นไพ่ตรงกลางค่ะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเก็บเกี่ยวความสำเร็จ ความที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะค่ะ เดือนนี้มันเหมือนจะออกดอกออกผลนะคะ Page of Wands ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่า คุณเองอาจจะมีโอกาสในการคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ มี passion ในการทำงานใหม่นะคะ หรือบางคนอาจจะหางานใหม่ก็มีโอกาสค่ะ แต่ว่าตัวคุณนะคะยังมีความเครียดวิตกกังวลอยู่ค่ะ Nine of Wands ขึ้นมาสิ่งที่คุณทำแต่เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ แต่ตัวคุณเองยังมีความระแวงสงสัย ยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันโอเคแล้วจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ The Magician ขึ้นมานะคะ ลูกตาลเชื่อว่าคุณเองเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ดี มีความรู้ความสามารถค่ะ The High Priestess ขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ถ้าวันนี้คุณมีปัญหาคุณลองกลับไปถามในส่วนของตัวเองตั้งสมาธิดูนะคะ ลองคุยกับตัวเองให้มากนะคะ บางครั้งสถานการณ์โดยรอบอะค่ะ คนรอบข้างอาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณ หรือ Five of Wands เนี่ยขึ้นมาเนี่ย คือคุณทะเลาะกับตัวเองก็ได้นะคะ หรือทะเลาะกับทีมงานก็ได้เหมือนกัน ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันนะคะ ตัวของ Eight of Swords เป็นใบสรุปค่ะ เดือนนี้อาจจะเกิดภาวะอึดอัดนะคะ มีความขยับไปไหนไม่ค่อยได้ หรือว่ายังไม่ค่อยกล้าที่จะตัดสินใจสักเท่าไหร่นะคะไพ่ค่ะ แนะนำให้คุณลองคุยกับตัวเองเนาะ หรือว่าใช้ intuition นะคะ ในการที่แบบว่า ลองคุยกับตัวเองดูค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะชีวิตเราเราต้องการอะไรนะคะ ปัจจัยภายนอกที่เข้ามามันอาจจะทำให้คุณไม่มั่นใจนะคะ หรือว่าไม่กล้าออกไปไหน แต่ตันเชื่อว่าตัวคุณมีศักยภาพมากพอนะคะ ตัวคุณมีศักยภาพมากพอนะคะ เดือนนี้อาจจะเจอกับความเครียดความกดดัน หรือว่าสถานการณ์โดยรอบเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณไม่มั่นใจ แต่ถ้าคุณนะคะมองไปอยากให้คุณลองโฟกัสไปว่าที่ผ่านมาค่ะเราผ่านอะไรมาตั้งเยอะ เรามีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้ บางครั้งอะค่ะบางทีการที่เราโดนคนอื่นว่าหรือว่าติฉินนินทาบ้างอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าความสำเร็จของเราอะค่ะ มันก็เรื่องธรรมดานะที่จะมีคนอิจฉาบ้างหรือว่านินทาเราบ้างไปในทางเสียหาย เดือนนี้ลูกตาลมองว่าตัวคุณเองค่ะ จะมีความเครียดวิตกกังวลนะคะ อาจจะเป็นการทะเลาะกับทีมงานหรือทะเลาะกับตัวเองอยู่นะคะ แต่อยากให้คุณมั่นใจค่ะว่าสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ คุณจะเริ่มอะไรใหม่ๆกับ passion ใหม่ๆของคุณค่ะ แต่ว่าตัวคุณนะคะก็ต้องลองปรึกษาผู้ใหญ่หรือว่าศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะ ให้รอบคอบมากกว่านี้ การที่คุณจะลงทุนอะไรใหม่ๆค่ะ มันสามารถต่อยอดได้ แต่ว่าช่วงเนี้ยคุณเหมือนยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ Eight of Swords อะค่ะ เหมือนกับคุณนะคะยังอยู่กับตัวเองอยู่ ยังไม่ค่อยกล้าตัดสินใจในการทำงานเนาะ มองว่าถ้าคุณอยากจะเติบโตมากขึ้น หรือว่าเรียนรู้อะไรมากขึ้น แนะนำให้ลองปรึกษาผู้ใหญ่ หรือว่าลองหา เป็นแบบ mentor นะคะ เป็นลักษณะของคนที่แบบให้ความรู้คุณอะไรเพิ่มเติมนะคะ หาที่ปรึกษาที่ดีก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณค่ะ The High Priestess ขึ้นมาเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ขอให้คุณเชื่อใน sense สัญญาณในชีวิตของคุณเนาะ ลองแบบ sense ของคุณว่ายังไง ถ้ามองจังหวะนี้ค่ะ คุณยังไม่พร้อมจะก้าวต่อ ไม่เป็นไรอยู่นิ่งๆได้นะคะ อาจจะเป็นภาวะที่คิดทบทวนนะคะ หรือว่า อยู่กับตัวเองให้มากนะคะ ศึกษาอะไรเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของการทำงานไปค่ะ ค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปนะคะ สิ่งที่คุณทำมามันดีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคุณเองอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังไม่ถึงในจุดที่เราแบบต้องการเท่านั้นเองนะคะ มันก็เลยเกิดความลังเลสงสัย แต่ถามว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าการงานยังไปในทางที่ดี แต่ระวังการเครียดวิตกกังวลมากเกินไปเท่านั้นเองค่ะสำหรับเดือนนี้ ในมุมของการเงินจริงๆการเงินของคุณเข้ามาค่อนข้างพอสมควรนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ แต่ตัวคุณในเดือนนี้อาจจะมีความอึดอัดนิดนึงนะคะ เพราะก่อนหน้านี้อาจจะใช้เงินไปเยอะ หรือว่าลงทุนอะไรกับสิ่งต่างๆค่ะไปเยอะ มันทำให้เราอะค่ะไม่มั่นใจว่าเอ๊ะแบบต่อไปมันจะดีแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ มีความกังวลสงสัยหรือว่าไม่ค่อยกล้าใช้เงินสักเท่าไหร่ แต่โดยรวมอะค่ะ ขอให้คุณนะคะกลับมาดูภายในเนาะว่าจริงๆแล้วอะค่ะการเงินของคุณมันสามารถบริหารจัดการได้ค่ะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการใช้เงินกับทีมงานนะคะ ในกรณีที่แบบเป็นบริษัทนะคะ หรือว่าถ้าแบบทะเลาะกับตัวเองก็ได้ค่ะว่าใช้แบบนั้นดีใช้แบบนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่คุณควรจะรู้นะคะ ก็คือคุณสามารถเก็บเกี่ยวนะคะ เงินจากสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ได้ค่ะ แต่การที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆ ก็อาจจะต้องศึกษาความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ลองเช็คให้ดีๆ เพราะตัวคุณเองถ้ายังไม่พร้อมตันมองว่าลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นไกด์ไลน์ที่ดีสำหรับคุณค่ะ ในมุมของการเรียนนะคะ เดือนนี้ลูกตาลมองว่าคนที่เป็น ชาวราศีพฤษภเนี่ย น้องๆชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ก่อนหน้านี้ทำมาค่อนข้างดีคะแนนออกมาค่อนข้างสวยนะ แต่ว่าบางทีเวลาเราทำงานกลุ่มในช่วงเดือนนี้ค่ะ ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดไว้นิดนึงนะคะ อีโก้ต่างๆ หรือว่าการที่ไม่ฟังใครนะคะ อาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้นะที่หนีงาน ในมุมของพี่ตาเนี่ยพี่ตามองว่า Five of Wands ขึ้นมาบ่งบอกถึงการทะเลาะของทีมงาน ฉะนั้นนะคะระวังการทำงานกลุ่มนะคะ หรือว่าการที่แบบเราจะเรียนอะไรยังไงบ้างเนี่ย บางทีเราทะเลาะกับตัวเองก็ได้ค่ะ Nine of Wands ขึ้นมาพี่ตามองว่าน้องๆเองเนี่ยทำมาค่อนข้างดีแล้วค่ะ แต่บางทีมันมีความระแวงหรือความเอ๊ะอยู่ในใจค่ะ ถ้าวันนี้เรามีปัญหาเรื่องของการเรียนนะคะ ขอให้เราอะค่ะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ถ้ามีโอกาสอยากให้ไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ลองปรึกษาอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงหรือว่าคุณแม่ก็ได้นะคะ ก็จะเป็น guideline อะไรที่ดีสำหรับเรา แต่ว่าใบสุดท้ายนะคะเป็น Eight of Swords เนี่ย พี่ตามองว่าเดือนนี้เราค่อนข้างเครียดค่อนข้างสูงเนาะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้ release ตรงนี้ออกไป เพราะบางครั้งเวลาเราเครียดเราอาจจะคิดอะไรไม่ค่อยออกนะสำหรับในเรื่องของการเรียนค่ะ ถือว่าการเรียนเดือนนี้อาจจะเครียดนิดนึงนะคะ พยายามแบ่งเวลาจัดสรรเวลาที่ดีนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่สามารถบริหารจัดการได้ จริงๆเบสคะแนนแล้วอ่ะพี่ตามองว่าคะแนนมาดีในระดับหนึ่ง แต่พอถึงเวลาอาจจะเป็นลักษณะของการที่เราไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหน หรือว่าบางคนเลือกสายเลือกในส่วนของวิชาเสริมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนดีตีกับตัวเองอยู่ในหัว ลองถามตัวเองค่ะว่าจริงๆแล้วเรียนวิชาอะไรที่มันจะไปทำให้เราอะค่ะ ไปถึงเป้าหมายใหญ่ในชีวิตนึกออกไหมเราก็ต้องดูว่าแบบในอนาคตอะเราอยากไปทำเป็นอะไรอะค่ะนะคะ บางครั้งสิ่งที่ถนัดกับสิ่งที่ความมุ่งมั่นตั้งใจ มันว่าอาจจะเป็นคนละอย่างก็ได้แต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับเราค่ะว่าเราจะตัดสินใจยังไงนะคะลองปรึกษาคนที่เป็นผู้หญิงนะคะหรือว่าเป็นอาจารย์ผู้หญิงนะคะก็จะดีนะคะคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะจะให้คำตอบที่ดีสำหรับเราหรือเราเองค่ะกลับมาคุยกับตัวเองให้มากพอก็จะมีโอกาสที่จะดีขึ้นได้นะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะในด้านของความรักค่ะคนโสดเดือนนี้มีโอกาสเจอกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะหรือจะเป็นชาวราศีเมถุนชาวราศี กรกฎก็มีโอกาสมากๆค่ะนะคะธาตุไฟก็ได้นะเป็นธาตุไฟแบบเมษสิงห์ธนูก็มีโอกาสที่จะเข้ามาหาเราได้แต่ดูตัวเราเองค่ะยังเหมือนอยากจะเก็บเกี่ยวเรื่องของความสุขความสำเร็จมาก่อนเนาะตัวของ Nine of Wands แล้วก็ Eight of Swords เป็นใบสรุปนะพี่ตามองว่าเราเองใครเข้ามาเราก็ระแวงสงสัยอะค่ะตัวของ Five of Swords ขึ้นมามันเอาอาจจะมีทัศนคติที่ว่าไม่มีใครเราก็อยู่ได้คือใครเข้ามาเราก็รู้สึกตีกับตัวเองอะว่าคนแบบไหนที่มีโอกาสที่แบบเราจะคบหาดูใจอะไรกันได้แต่ถ้าถามว่าอยากมีแฟนไหมพี่ตาลเชื่อว่าก็ยังอยากมีนะแต่บางทีอะค่ะมันเหมือนเราปิดกั้นตัวเองคือบางคนน่ะอาจจะห่วงความโสดได้นะเพราะว่าแต่ก่อนนี้มันอาจจะหวานโสดสวยรวยมากมีความสุขในตัวเองอยู่แล้วค่ะการที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามามันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เราอะชั่งใจค่อนข้างเยอะนะคะแต่ Eight of Swords เป็นใบสรุปอะแต่มองว่านะคะบางคนอาจจะปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะอาจจะรับกันมาเป็นเพื่อนกันก่อนได้นะคะหรือว่าจริงๆแล้วอะค่ะ The High Priestess ขึ้นมาบอกให้เราอะกลับไปคุยกับตัวเองนะคะว่าคนแบบไหนที่เราอยากให้อยู่ในชีวิตของเรานะคะตั้งเป้าให้ชัดเจนนะคะคือชีวิตเราอะค่ะต้องลองถามตัวเองให้ดีเนาะว่าเราอยากมีคู่หรือเปล่าทุกคนนะคะสามารถมีคู่ได้นะคะถ้าเรามีจิตเจตนาที่อยากมีนะคะแต่ว่าเวลาจะเลือกใครเข้ามาอยากให้โฟกัสค่ะว่าเขาตรงสเปคเราจริงๆหรือเปล่านะคะตรงในแบบที่เราต้องการหรือเปล่านะคะถ้าเรามีความชัดในตรงนี้เวลามีคนเข้ามาเราจะไม่สับสนในตัวเองนะคะวันนี้คือเหมือนเราจะรักเราก็ไม่กล้ารักเราจะแบบมีใครเข้ามาเราก็ไม่กล้าคุยหรือว่าแบบระแวงเขาไปหมดหรือว่าแบบตั้งอีโก้ตั้งกำแพงไว้ค่อนข้างเยอะซึ่งถ้าชาวราศีพฤษภอะค่ะกลับไปมองกลับไปทบทวนตัวเองค่ะเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วเราอยากมีคู่หรือเปล่าและอันที่2เนี่ยก็คือว่าคู่แบบไหนที่เราต้องการกลับไปโฟกัสตรงนั้นค่ะจะทำให้บรรยากาศในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นได้นะคะในส่วนของคนมีคู่ค่ะช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยระวังการที่แบบมีอีโก้ใส่กันหรือว่าในช่วงของการที่แบบเหมือนแบบค่อนข้างมีทัศนคติที่แบบงอนกันแบบไม่สนใจกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะตัวคุณเองอะค่ะ Nine of Pentacles ขึ้นมาจริงๆมันเป็นไพ่ดีนะคะไพ่ที่มีความสุขในตัวเองแต่บางทีอะค่ะการที่เรามีความสุขในตัวเองเราอาจจะลืมใส่ใจคนรักของเรามากเกินไปหรือเปล่านะคะบางทีเราเหมือนกับเอาโฟกัสที่เราเป็นใหญ่อย่างเงี้ยค่ะตัวของ Six of Wands ขึ้นมานะคะบางคนเนี่ยมีความสุขความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ Page of Wands มี passion ต่อกันจริงๆความรักมันมี passion ค่ะแต่บางทีมีปัญหาขัดแย้งกันบ้างนะคะความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือบางคนเนี่ยจะเอาตัวเองเป็นใหญ่นะคะบางครั้ง ชีวิตคู่อะค่ะ มันอาจจะต้องปรับต้องจูนต้องคุยกันหาจุดตรงกลางซึ่งกันและกันนะคะ Seven of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยตาลมองว่ามันจะเป็นโอกาสในการที่ต่อยอดความสุขความสำเร็จของคุณนะคะ ความรักมันไปในทิศทางที่ดีค่ะ แต่ต้องระวังภาวะระแวงหึงหวงนะคะ ภาวะที่เราอาจจะรู้สึกถึงความไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้การที่เราดูแล กันน้อยเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเอ๊ะในความสัมพันธ์หรือว่ามีภาวะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย การมาดูดวงอะค่ะเป็นอะไรที่มาดูดวงล่วงหน้าเนาะถ้าเรารู้ว่าเราจะมีเกณฑ์แบบนี้ค่ะ สิ่งสำคัญคือเราต้องแก้ไขพฤติกรรมของตัวเองนะคะ ดวงมันเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเรารู้จักในการที่จะใช้ดวงในทางที่ดี ขอให้เราอะค่ะมี awareness นะคะ มีรู้สึกว่าทำแบบนี้มันจะก่อให้เกิดปัญหาในระยะยาวได้อะไรเงี้ยค่ะ The Magician The High Priestess ขึ้นมาค่ะ ขอให้คุณสื่อสาร ขอให้คุณ ใช้หัวใจในการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ Eight of Swords เป็นใบสรุป เดือนนี้ค่ะ ต้องระวังนิดนึง เพราะบางครั้งอะค่ะ สิ่งที่เราทำหรือว่าการที่เราอะค่ะ สนใจเขาน้อยเกินไป บางทีอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความอึดอัด หรือเราเองอาจจะเจอความอึดอัดเสียใจนะคะ บางทีรอเขามาง้ออะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดได้นะคะ ใช่อะค่ะ บอกให้คุณกลับไปคุยกับตัวเอง ขอให้คุณนะคะไปลองดูค่ะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย คือเขามีความดีมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ถามดูนะว่าคนเราอะค่ะ มันคุ้มกันไหมกับการที่เราเสียเวลาในการทะเลาะกัน บางทีเราอาจจะต้องมองไปในระยะไกลๆนะคะ ถ้าคุณมี passion ต่อการลดอีโก้ลงมาค่ะ ลดกำแพงลงมา มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์คุณดีขึ้นได้นะคะ ระวังความเครียดวิตกกังวลนะคะ เราเครียดเรื่องงานเอาไปลงกับคนรัก อันนี้ก็มีโอกาสได้นะคะ หรือว่าคนรักเขาเครียดกับงานอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เรา อันนี้ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ อย่างที่บอกว่าดูดวงล่วงหน้าเนาะ พยายามปรับ พยายามจูนเข้าหากันมันจะดีขึ้นได้นะคะ ในที่สุดนะ ในด้านของสุขภาพค่ะ เดือนนี้เนี่ย ระวังภาวะปวดเมื่อย ระวังความเครียดนะคะ ระวังอาการปวดหัวไมเกรนต่างๆนะคะ พยายามสมดุลร่างกายนะคะ ทานน้ำให้มากขึ้นนะคะ อาการหลงลืมต่างๆเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ พยายามรักษา balance ของร่างกาย กินนอนอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ให้มันอยู่ตามแบบเหมือนนาฬิกาชีวิตของเรานะ ในส่วนของ การทำบุญ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ค่ะ เรื่องของความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคหนังสือนะคะ บริจาคแชร์ธรรมทานนะคะ หรือจะเป็นการที่แบบให้ทุนการศึกษา ก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณนะคะ หรือการบริจาคของที่เป็นเกี่ยวกับน้ำๆนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับคุณได้ดีค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดนะคะ ขอให้เราค่ะทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนค่ะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ